ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงนี้ใจดีเกินไป อย่าไปยอม ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศ ครับตั้งแต่โบราณโบราณเขาเชื่อว่าพบภัยรีพินาศนะครับผมการแก้คุณไสยมนต์ดำ ครับ250 บาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่4289โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาชื่อไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตั้งบ้านถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง จะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้เป็นยังไงตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่ง Wheel of Fortune วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดเป็นไปตามแบบแผนประเพณีหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่าย เดี๋ยวให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ครับผมดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี แต่ดวงนี้ใจดีเกินไปนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ยอมอะไรก็ยอมนะครับผมอะไรก็ยอมไปหมด เพราะฉะนั้นในการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาท่านควรที่จะต้องไม่ยอมบ้าง มันถึงเวลาที่ท่านจะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้า นะครับส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ระบบ10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้รับส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้จะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาพระราชาส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองเข้ามาประเดประดัง The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการรื่นเริงสังสรรค์บังเกิดดวงชะตานี้อย่าไปยอมใครง่ายๆ ครับผมจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่มันถึงเวลาต้องไฟ แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนนี้ บทบาทใหม่ การตัดสินใจครั้งสำคัญ และการเรียนรู้หัวใจตนเอง เดือนนี้ชาวเมถุนจะสัมผัสได้ถึงลมหายใจของการเปลี่ยนแปลงที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องงานและความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ มีการเคลื่อนตัวอย่างโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนหลัง ส่งผลให้คุณต้องเลือกทางเดินบางอย่างอย่างเด็ดขาด อาจเป็นการเลือกงานใหม่ การเปลี่ยนความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจเรื่องการเงินที่ส่งผลระยะยาว โดยรวมถือว่าเป็นเดือนที่แม้จะมีความผันผวน แต่หากคุณใช้ความคิดอย่างมีเหตุผล และไม่ลังเล ความสำเร็จและความมั่นคงจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งบทบาทใหม่ หรือการเปลี่ยนวิธีการทำงานสำหรับชาวเมถุน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจ จะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องออกจาก comfort zone เดิม เช่น การเปลี่ยนหัวหน้างาน การรวมแผนก การรับหน้าที่ใหม่ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน หรือแม้แต่การถูกโยกย้ายตำแหน่งโดยไม่ทันตั้งตัว ในช่วงต้นเดือน คุณอาจยังรู้สึกสับสน หรือไม่แน่ใจในความสามารถของตนเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป โดยเฉพาะหลังวันที่ 10 เป็นต้นไป คุณจะเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น และมองเห็นว่าแท้จริงแล้ว สถานการณ์ใหม่นี้ คือเวทีที่ท้าทาย และเปิดโอกาสให้คุณแสดงศักยภาพที่ซ่อนอยู่มานาน ตัวอย่าง เต้ ชายหนุ่มราศีเมถุน ผู้ทำงานด้านการตลาดออนไลน์ ถูกเรียกเข้าประชุมด่วน และได้รับมอบหมายให้ไปดูแลโปรเจกต์ด้านเนื้อหา ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยรับผิดชอบมาก่อน ด้วยความกังวล เขาใช้เวลาหลังเลิกงานศึกษาการเขียนเชิงยุทธวิธี และเรียนรู้การวิเคราะห์ข้อมูลแบบใหม่ สุดท้ายเขาสามารถทำยอดเข้าถึงผู้ชมได้เกินเป้า และได้รับการยอมรับจากหัวหน้าทีมอย่างเต็มภาคภูมิ คำแนะนำ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงหรือการเรียนรู้งานใหม่ แม้มันจะเหนื่อยในช่วงแรก แต่สิ่งที่คุณทำในเดือนนี้จะกลายเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความก้าวหน้าในอนาคตอย่างแท้จริง ด้านการเงิน แม้ว่าภาระค่าใช้จ่ายในเดือนนี้จะยังมีอยู่มาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทาง การซ่อมแซมของใช้และของจำเป็นที่ไม่คาดคิด แต่คุณจะมีช่องทางในการบริหารจัดการที่ฉลาดขึ้น เช่น การปรับพฤติกรรมการใช้เงิน การขายของเก่าที่ไม่ได้ใช้ หรือแม้แต่การหารายได้เสริมจากงานอดิเรก ดาวการเงินมีมุมที่ดีต่อราศีเมถุนในช่วงกลางถึงปลายเดือน โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานขาย การเจรจา หรือออนไลน์แพลตฟอร์ม จะได้รับโอกาสเพิ่มรายได้จากลูกค้าเก่า หรือโปรเจกต์ที่เคยติดต่อกันไว้ก่อนหน้านี้ และหากคุณเป็นคนที่เคยมีปัญหาเรื่องการเก็บเงิน ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นวางแผนทางการเงินใหม่ เช่น เปิดบัญชีออมเงินหรือลงทุนเล็กๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำ ตัวอย่าง เนย หญิงสาวเมถุน ผู้ทำงานประจำในบริษัทเอกชน เริ่มขายของออนไลน์เล็กๆ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา แม้ตอนแรกจะไม่ได้ตั้งใจทำจริงจัง แต่เดือนนี้กลับมีออเดอร์จากลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามามากกว่าปกติทำให้รายได้เสริมที่เคยเป็นเพียงเศษเงิน กลายเป็นเงินก้อนที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในบ้าน คำเตือน หลีกเลี่ยงการใช้เงินแบบชั่ววูบ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง โดยขาดข้อมูลรองรับ เพราะมีเกณฑ์ว่าจะเสียมากกว่าได้ โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือน ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวพุธมีการเคลื่อนไหวไม่เสถียร ด้านความรักสำหรับคนโสด เดือนนี้ความรักของคนโสดชาวราศีเมถุน มีพลังของความไม่แน่นอน แบบที่อาจทำให้หัวใจว้าวุ่นเป็นระยะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการทำงาน งานสัมมนา หรือผ่านแอปพลิเคชัน แต่ความสัมพันธ์เหล่านี้มักจะเริ่มต้นจากความรู้สึกสบายใจมากกว่าความหวือหวา อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังการคาดหวังเร็วเกินไป หรือคิดไปไกลก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัวว่าคุณรู้สึกอย่างไร ตัวอย่าง เก่ง หนุ่มโสดราศีเมถุน ได้รู้จักกับพิมพ์ หญิงสาวที่ร่วมงานในโปรเจกต์พิเศษที่จัดโดยบริษัท แม้แต่แค่เจอกันไม่กี่ครั้ง แต่เขากลับรู้สึกผ่อนคลายและสนุกเมื่อได้คุยกับเธอ อย่างไรก็ตาม พิมพ์ยังลังเล เพราะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์เดิมมาไม่นาน เก่งจึงเลือกที่จะค่อยๆพูดคุย ไม่เร่งรัด และเปิดโอกาสให้เธอได้รู้จักเขา ในแบบที่สบายใจ สุดท้ายความสัมพันธ์ก็ค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีสำหรับคนมีคู่ เดือนนี้คู่รักชาวเมถุนจะพบกับบททดสอบด้านความเข้าใจและการสื่อสาร หากคุณรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมา เวลาที่ให้กันลดน้อยลง หรือมีเรื่องเข้าใจผิดสะสมโดยไม่มีโอกาสเคลียร์ให้ชัดเจน เดือนนี้เป็นเวลาเหมาะที่จะมานั่งพูดคุยกันด้วยความใจเย็น การเปิดใจรับฟังกันอย่างจริงใจ จะช่วยคลี่คลายสิ่งที่ค้างคาได้ มีแนวโน้มว่าคู่รักบางคู่จะได้เดินทางร่วมกัน หรือมีแผนทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ เช่น เรียนทำอาหารด้วยกัน ออกกำลังกายคู่ หรือแม้แต่เริ่มวางแผนชีวิตคู่ระยะยาว ตัวอย่าง จูนกับต้น เป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันมาหลายปี แต่ช่วงหลังมีปัญหาเรื่องเวลาและความเข้าใจผิด จูนรู้สึกว่าต้นไม่สนใจเธอเท่าเดิม แต่เมื่อเธอตัดสินใจพูดคุยตรงๆ โดยไม่กล่าวโทษ ต้นจึงอธิบายว่าเขากำลังเครียดเรื่องงาน และไม่อยากให้เธอเป็นห่วง หลังจากนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจจัดทริปสั้นๆ ร่วมกันในวันหยุด ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง โชคลาภและจังหวะชีวิตโดยรวม เดือนนี้ไม่ใช่เดือนแห่งการเสี่ยงโชค แต่เป็นเดือนแห่งการสร้างโชคด้วยตัวเอง ชาวเมถุนที่กล้าคิด กล้าทำ และกล้าตัดสินใจ จะเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจ โดยเฉพาะในช่วงหลังกลางเดือน ซึ่งจังหวะดวงเปิดกว้างมากขึ้น การเดินทางในเดือนนี้จะส่งผลดี โดยเฉพาะหากเป็นการเดินทางเพื่อเจรจา ประชุม หรือหาความรู้เพิ่มเติม มีเกณฑ์ว่าในการเดินทางนั้น คุณอาจพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่กลายเป็นพันธมิตรในอนาคต หรือแม้แต่คนรักที่ไม่คาดคิด วันที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือเซ็นสัญญาใด ๆ ได้แก่ วันที่ 12 17 และ 24 ซึ่งดาวที่โคจรสนับสนุน อยู่ในจุดที่คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด สรุป เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุน เป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน ตัดสินใจ และเริ่มต้นใหม่อย่างจริงจัง ไม่ว่าในเรื่องการงานที่ท้าทายมากขึ้น การเงินที่ต้องรู้จักวางแผนอย่างฉลาด หรือความรักที่ต้องการความอดทนและการสื่อสารอย่างจริงใจ หากคุณสามารถใช้เสน่ห์ทางความคิด และไหวพริบที่คุณมีโดยกำเนิด จะสามารถก้าวผ่านความไม่แน่นอนนี้ไปอย่างสง่างาม และพร้อมเปิดประตูใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า